สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆนั่นก็คือ Kubota L5018 รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์ที่หลายคนในวงการเกษตรบ้านเราเฝ้ารอคอย เพราะขึ้นชื่อในเรื่องความอึดทนประหยัดน้ำมัน และยังได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยมากกว่าเดิม Kubota L5018 ถือว่าเป็นแทรกเตอร์ขนาดกลางที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับเกษตรกรไทย ไม่ว่าจะเป็นงานไถงานพรวนงานยอกล่องหรือแม้แต่การลากพ่วงขนส่งพืชผล ก็สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 50 แรงม้าให้กำลังที่มั่นคงและต่อเนื่องทำให้สามารถทำงานในแปลงใหญ่ได้อย่างไม่สะดุด จุดเด่นของเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้คือการพัฒนาให้ปล่อยมลพิษน้อยลง แต่ยังคงความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิงที่เป็นเอกลักษณ์ของคูโบต้า สิ่งที่น่าสนใจคือดีไซน์ภายนอกที่มีการปรับให้ดูทันสมัยขึ้น โทนสีขาวเงางามโดดเด่นสะดุดตาเรียกได้ว่าไม่ใช่เพียงเครื่องมือการเกษตร แต่ยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหรูหราในยุคใหม่ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความสว่างในเวลากลางคืน และช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อทำงานตอนเช้ามืดหรือเย็นจัด ในส่วนของห้องโดยสาร Kubota L5018 ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ผู้ขับขี่นั่งสบายมากขึ้น เบาะนั่งใช้วัสดุกันสะเทือนปรับระดับได้ง่ายทำงานนานๆ ก็ไม่ปวดหลังแผง control ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างลงตัวทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้สะดวกแม้จะอยู่ในงานที่ต้องใช้ความละเอียด เช่นงานปลูกพืชผักในแปลงเล็กหรือการรอยอกล่องที่ต้องการความแม่นยำ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Kubota L5018 คือระบบเกียร์ที่ถูกออกแบบมาให้เลือกได้หลายสปีด รองรับทั้งงานที่ต้องใช้ความเร็วสูง เช่นการขนส่งและงานที่ต้องใช้แรงบิดสูง เช่นการไถดินแข็งระบบไฮดรอลิกก็ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานได้อย่างแม่นยำและทรงพลัง สามารถยกอุปกรณ์การเกษตรขนาดใหญ่ได้สบายๆ ไม่เพียงแค่ความแข็งแรงทนทานคูโบต้ายังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งาน รถรุ่นนี้มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแรง เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่บนพื้นที่ขรุขระ ระบบเบรกตอบสนองได้รวดเร็วช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจทุกครั้งที่ทำงาน สำหรับการใช้งานจริงหลายเกษตรกรที่ได้ทดลองใช้ L5018 รุ่นใหม่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถมีแรงดีขึ้น ทำงานได้ต่อเนื่องนานขึ้นโดยไม่กินน้ำมันมากเกินไป และยังสามารถรองรับงานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานในไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง หรือสวนผักขนาดใหญ่ อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องการบำรุงรักษา Kubota L5018 ถูกออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่ายจุดตรวจเช็คน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็นและไส้กรองต่างๆ ถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงสะดวกทำให้เกษตรกรสามารถตรวจสอบและดูแลเองได้ ไม่ต้องเสียเวลาเข้าศูนย์บริการบ่อยๆ ในด้านราคาถึงแม้ว่า Kubota L5018 ปี 2026 จะมีราคาที่สูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า แต่ถ้ามองในระยะยาวถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเพราะรถรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนาน มีความทนทานสูง และยังช่วยลดต้นทุนเชื้อเพลิงรวมถึงค่าบำรุงรักษาในอนาคต ถ้าพูดถึงคู่แข่งในตลาดแบรนด์อื่นๆ ก็มีแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้าเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้คูโบต้าแตกต่างคือความเชื่อมั่นที่เกษตรกรไทยมีต่อแบรนด์นี้มานานหลายสิบปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการหลังการขาย อะไหล่ที่หาง่ายหรือเครือข่ายศูนย์บริการที่มีอยู่ทั่วประเทศ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกษตรกรตัดสินใจเลือกคูโบต้าได้อย่างมั่นใจ สรุปแล้ว Kubota L5018 รุ่นปี 2026 ถือว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์เกษตรกรไทยในทุกมิติ ทั้งความแรงความทนความประหยัดดีไซน์สวยงามทันสมัยและการดูแลรักษาที่ง่ายใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ขนาดกลางที่คุ้มค่าในระยะยาว รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆทั้งแทรกเตอร์รถยนต์และยานยนต์หลากหลายประเภทขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ